สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JohnGuitarHz นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำ trick สำหรับผู้เล่นใหม่หรือสำหรับผู้เล่นเก่าที่อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เล่นเกมนี้อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ใช่ครับ มันคือการเก็บดอกไม้ตามแมปแต่มันดันเป็น Whopperflower หรือปีศาจดอกไม้นะครับ และเนื้อหาคลิปนี้นะครับ เราจะมาบอกวิธีการดูว่าดอกไม้ในแมป
얼 른 연구 노트를 정리해야 지.
ดอกไหนเป็นดอกจริง ดอกไหนคือ Whopperflower นะครับ สังเกตดอก sweetflower ด้านหลังผมนะครับผม วิธีแรกถ้าเรายืนไกลๆนะครับ ให้เราสังเกตแสงวิบวับ ดอกไม้ดอกไหนมีแสงวิบวับนะครับ ดอกนั้นคือดอกจริง ดอกไหนไม่มีแสงวิบวับ ดอกนั้นคือ Whopperflower วิธีที่สอง ตอนเก็บดอกไม้นะครับ ถ้าดอกไหนขึ้นรูปดอกไม้ ดอกนั้นคือดอกไม้จริงครับผม แต่ถ้าหากขึ้นเป็นข้อความ ดอกนั้นคือ Whopperflower เมื่อเพื่อนๆทราบวิธีแยกดอกไม้จริงกับดอกไม้ปลอมออกแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเพื่อนๆแล้วครับว่าจะเล่นไปในทางทิศทางไหน ผมเชื่อว่ามันจะมีผู้เล่นอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ คือหนึ่ง สายเก็บของจะเน้นเลี่ยงไม่อยากต่อสู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการเลี่ยงไม่อยากเก็บดอกไม้ที่มันมี Whopperflower ประเภทที่สอง สายตามล่า อันนี้คือผู้เล่นที่ตามล่า Whopperflower อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะสามารถปักสัญลักษณ์ในแมปเพื่อล่าภายหลังได้นะครับ เพราะในสมุดปราบปรามบางทีเพื่อนๆอาจจะตามล่าหมดแล้ว นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการเลือกฟาร์มของอย่างพวก Nexta นะครับ ไว้สำหรับอัพตัวละครหรืออาวุธได้ เพราะในอนาคตใกล้ๆนี้เร็วๆนี้นะครับ การอยู่อาจจะมีสิทธิ์ rerun ซึ่งของอย่าง Nexta ก็เป็นอีกวัตถุดิบที่สำคัญในการปั้นการอยู่ด้วยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ อยู่สายไหนกัน สายเลี่ยงหรือว่าสายล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์และชื่นชอบ ผมขอสัก ยี่สิบ ไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
あらささやりびらびりんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであのわらばらばらばぬずぬずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたた。